แล้วคุณจะมาใจอะไรแบบนี้ คุณเป็นรองผู้ว่าได้อย่างไร
เหตุกระทบกระทั่งเกิดขึ้นช่วงบ่ายขณะที่นายสมเกียรติวิริยะกุลนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาลงมาพูดคุยกับกลุ่มคนรักบ้านเกิดด่านขุนทดที่ชุมนุมเรียกร้องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดยกเลิกสัมปทานการทำเหมืองแร่โพแทสในพื้นที่อำเภอด่านขุนทด กลุ่มคนรักบ้านเกิดด่านขุนทดชุมนุมตั้งแต่เช้าที่ลานหน้าท้าวสุรนารี ก่อนย้ายมาชุมนุมต่อที่ศาลากลางจังหวัด และคาดว่าจะปักหลักชุมนุมที่นี่ต่อเนื่องจนกว่าจะได้รับความชัดเจนในการแก้ไขปัญหา พวกเขาอ้างว่าการดำเนินกิจการของเหมืองแร่ส่งผลให้เกิดปัญหาความเค็มในพื้นที่ทำเกษตรกว่า 1,000 ไร่ บ้านเรือนถูกเกลือกัดกร่อนรวมไปถึงน้ำใต้ดินและลำน้ำสาธารณะปนเปื้อนความเค็มเกินมาตรฐาน ก่อนหน้านี้ไทย PBS เคยลงพื้นที่สำรวจความเสียหายรอบเหมืองแร่โพแทสในพื้นที่ตำบลหนองไทรเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคม 2565 พบว่าวัดหนองไทรซึ่งอยู่ใกล้เหมืองได้รับผลกระทบมากที่สุดปรากฏร่องรอยคราบเกลือและน้ำที่มีค่าความเค็มสูงกว่าน้ำทะเลให้เห็นทั่วบริเวณ ขณะที่สภาพบ้านเรือนในชุมชนบ้านหนองไทรถูกเกลือกัดกร่อนน้ำสาธารณะปนเปื้อนความเค็ม ไม่มีใครสามารถทำกินในที่ดินของตนเองได้เพราะเต็มไปด้วยคราบเกลือ ชาวบ้านอ้างว่าผลกระทบทั้งหมดมาจากการทำเหมืองแร่ นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาลงพื้นที่เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2565 มีมติให้ตั้งคณะทำงานหาข้อเท็จจริงของผลกระทบที่เกิดขึ้นแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน มีข้อมูลว่าสาเหตุที่ชาวบ้านออกมาชุมนุมครั้งนี้เพราะพบว่าบริษัทเหมืองแร่พยายามเข้าสำรวจพื้นที่บ้านดอนหนองโพและบ้านสะขี้ตุนห่างจากจุดเดิมไม่ถึง 3 กิโลเมตรเพื่อหาจุดทำอุโมงค์ขุดเจาะแร่โพแทสใหม่เป็นแนวดิ่งทดแทนอุโมงค์ขุดเจาะแร่โพแทสเดิมที่เป็นแนวเฉียงซึ่งถูกน้ำท่วม โดยได้จัดทำ EIA เพื่อเปลี่ยนแปลงแผนผังโครงการเพื่อขอขุดอุโมงค์เส้นใหม่ที่ดอนหนองโพ และได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการผู้ชำนาญการพิจารณารายงานการประเมินผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ปีที่แล้ว เจษฎาต้นจำปาไทย PBS รายงาน